จากห้านัดที่ลงเล่น pattaya เองก็ต้องการคะแนนเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะทำอันดับไล่ขึ้นมาแดงนะครับ ถุงเท้าขาวขณะที่ ว่าติดยังไปได้ครับไหลมาที่ยิงเลยครับแต่ว่าตรงตัวผู้รักษาประตูอีกครับแม่คริสแบนดอน
พาบอลลุยขึ้นมาแล้วได้จบ
สมอง ตรงนี้เคาะคืนมาครับเอเคเล่เอเคเล่ยิงเลยครับแต่ว่าแม่ยังติดบล็อกจิ้มต่อมาครั้งหนึ่งแล้วยิงเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ทำประตูได้เร็วครับลงมาแล้วทำประตูได้เลยครับตรงนี้
เป็นคริสแบนดอนเลยครับนาที สี่สิบเจ็ด ครับ บี ซี ขึ้นนำแต่เดี๋ยวดูว่าตรงปาก ปากประตูหน้าบ้านของ pattaya เนี่ยเหมือนว่าจะมีผู้เล่นของ บี ซี ไปสไลด์นะเตะ pattaya แต่ว่าอาจารย์อาจารย์ประพจน์ไม่ได้เป่านะครับเดี๋ยวดูจากภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ บอลก็เลยทะลักมาถึงคริส
ได้ครับ ปี ซี เทโรครับเฉือนชนะ pattaya ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เป็นสามคะแนนอันล้ำค่าของ บี ซี ครับโอ้โหพวกเขา พอได้ประตูขึ้นนำไปแล้วเนี่ยไปผ่อนเลยครับแล้วดูพละกำลังเรี่ยวแรงดูจะหมด ท้ายที่สุดพวกเขาก็ยันอยู่นะครับ บี ซี เทโรศาสนาเก็บสามคะแนนได้โดยที่ประตูเดียวในเกมนี้นะครับเป็นประตูของคริสแบนดอนนะครับ นาที